สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับประวัติศาสตร์นาฬิกาจากทาง MODIFY WATCH Company Limited ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Breitling ในรุ่น Superocean นะครับขนาดตัวเรือน 42 มิลลิเมตรนะครับในโมเดลรุ่น Ref A17360 A183C89PFA นะครับที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับนาฬิกา Breitling นะครับต้นกำเนิดนาฬิกา Breitling นั้นการเข้าสู่ธุรกิจการผลิตนาฬิกาในช่วงกลางทศวรรษที่ 1880 ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ สวิตเซอร์แลนด์กำลังประสบกับช่วงที่เลวร้ายที่สุดของสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยที่ยาวนาน อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจความไม่สงบทางสังคมและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตแต่ลียง ไบรท์ลิงในวัย 24 ปีก็ยังคงยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของเขาในการสร้างเครื่องมือที่สามารถวัด แบ่ง และควบคุมเวลาได้และนี่ก็คือที่มาของแบรนด์ Breitling ด้วยความหลงไหลและความกระตือรือร้นผู้ก่อตั้งที่สร้างสรรค์ของเราได้สร้างนาฬิกาที่มีประโยชน์ใช้งานได้จริงเชื่อถือได้และแข็งแรงนะครับซึ่งเราได้รู้จักและชื่นชอบจากวันนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับด้วยความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของ Leon Breitling นะครับจึงตัดสินใจเปลี่ยนโรงงานของเขาให้กลายเป็นโรงงานผลิตนาฬิกาเต็มรูปแบบเขาย้ายฐานการผลิตไปที่เมืองราโชโดฟรองนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของการผลิตนาฬิกาของสวิตเซอร์แลนด์และของโลกในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นาฬิกาจับเวลาและตัวจับเวลาอันยอดเยี่ยมมากมายของ Breitling ได้สร้างมาตรฐานหรือว่าบรรทัดฐานใหม่นะครับให้กับอุตสาหกรรมนาฬิกา นาฬิกาของ Breitling เป็นที่ต้องการของผู้ที่ชื่นชอบกีฬานักกีฬาและผู้บุกเบิกทางด้านการบินนะครับเขาไม่เคยหยุดที่จะคิดสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ปรับแต่งนาฬิกาของเขาให้เหมาะสมที่สุดทั้งในชีวิตส่วนตัวและอาชีพนะครับเขาได้จดสิทธิบัตรไว้มากมายซึ่งบางฉบับก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับนาฬิกาโครโนกราฟหรือว่านาฬิกาจับเวลานะครับ Breitling ได้จดสิทธิบัตรกลไกที่มีพลังงานสำรองได้ถึง 8 วันนะครับในปีนั้นเขายังได้เปิดตัวเครื่องอัลโซกราฟนะครับสำหรับวัดชีพจรของผู้ป่วยอีกด้วยนะครับสิ่งประดิษฐ์นี้มีมาตราส่วนลอการิทึมที่เหมาะสำหรับงานนี้นะครับกลายเป็นที่ชื่นชอบของแพทย์ในทันที 3 ปีต่อมา Breitling ก็ประสบความสำเร็จอีกก้าวนะครับนั่นคือโครโนกราฟที่มีความแม่นยำถึง 2 ใน 5 วินาทีนะครับซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับภายในเวลา1ทศวรรษนะครับบริษัทได้จำหน่ายโครโนกราฟและนาฬิกาจับเวลาไปแล้วมากกว่า 100,000 เรือนนะครับเมื่อรถยนต์กลายเป็นยานพาหนะที่ผู้คนนิยมใช้กันมา มากขึ้นนะครับลีออง ไบรท์ลิงจึงได้จดสิทธิบัตรเครื่องวัดความเร็วแบบพกพาติดตัวไว้นะครับ เครื่องวัดความเร็วที่ถือเป็นต้นแบบของเครื่องวัดความเร็วของรถยนต์นะครับ โดยมาตราวัดความเร็วที่อ่านง่ายของเขาจะลดความเร็วของเข็มวินาทีลงจนสามารถหมุนรอบหน้าปัดได้ 1 รอบในเวลา 4 นาทีนะครับทำให้ผู้ใช้สามารถวัดความเร็วได้ตั้งแต่ 15 ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ ปี 1914 นะครับ แกสตัน ไบรท์ลิงสืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดาและเดินตามรอยเท้าผู้บุกเบิกด้วยการเน้นที่ความสามารถในการสวมใส่ ในที่สุดแกสตันก็ได้สร้างนวัตกรรมสำคัญ 2 อย่างที่ทำให้นาฬิกาจับเวลาเป็นดังเช่นที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะครับแกสตัน ไบรท์ลิงได้สร้างนาฬิกาจับเวลาแบบสวมข้อมือเรือนแรกที่มีปุ่มกดแยกนะครับที่ตำแหน่ง2นาฬิกานะครับ โดยปุ่มกดดังกล่าวจะแยกปุ่มกดจับเวลาที่ควบคุมฟังก์ชันจับเวลา 3 ฟังก์ชันได้แก่การเริ่มการหยุดและการรีเซ็ตเป็นศูนย์นะครับหรือการเคลียร์นั่นเองนะครับ ออกจากเม็ดมะยม การทำงานที่ชาญฉลาดนี้ไม่เพียงทำให้ใช้งานนาฬิกาจับเวลาได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยป้องกันข้อผิดพลาดโดยทำให้ฟังก์ชันเริ่มการทำงานเป็นการทำงานที่ตั้งใจไว้แยกจากการทำงานใดๆ บนเม็ดมะยมนะครับ คือว่านาฬิกาเมื่อก่อนนั้นระบบ Chrono Stop นะครับจะใช้การทำงานด้วยการเริ่มด้วยเม็ดมะยมเม็ดเดียวนะครับจะไม่มีปุ่มกดบนล่างนะครับ ก็จะใช้เม็ดมะยมนั่นแหละด้วยการกดปุ่มนะครับ แล้วก็การ stop ก็คือการกดเม็ดมะยมครั้งที่2นะครับ การปรับปรุงการควบคุมนะครับ Breitling ได้ปรับปรุงระบบควบคุมโครโนกราฟให้ดีขึ้นอีกขั้นด้วยการย้ายฟังก์ชัน Reset เป็น0นะครับ กลับไปที่เม็ดมะยมนะครับ ในขณะที่ยังคงฟังก์ชันเริ่ม Start Stop นะครับ บนปุ่มกดไว้ที่ตำแหน่ง2นาฬิกาเช่นเดิมนะครับ นวัตกรรมที่ได้รับจากการจดสิทธิบัตรนี้ช่วยให้ผู้ที่สามารถเพิ่มเวลาได้หลาย ๆ ครั้งติดต่อกันโดยที่ไม่ต้องรีเซ็ตเข็มนาฬิกาเป็นศูนย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับเวลาการแข่งขันกีฬากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือเที่ยวบินนะครับในปี 1934 นะครับ วิวัฒนาการของโครโนกราฟนะครับ เจ้าของ Breitling รุ่นที่ 3 นะครับ ได้จดสิทธิบัตรฟังก์ชันการจับเวลาอันล้ำสมัยของตนเองนะครับ นั่นก็คือปุ่มกดที่ 2 ณ ตำแหน่ง 4 นาฬิกานะครับ ซึ่งใช้เฉพาะในการรีเซ็ตค่าจับเวลาไปที่ 0 นะครับ หรือ set zero นั่นเองนะครับ นับเป็นการปรับปรุงการใช้งานมากกว่านั้น คุณสมบัตินี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดในการพัฒนาการจับเวลาที่เรารู้จักกันในยุคปัจจุบันนี้เลยนะฮะ โดยที่มีปุ่มกดแยกทั้ง 2 ปุ่มที่ด้านล่างของเม็ดมะยมนะฮะ แล้วก็ปี 1930 นะครับในช่วงที่ Breitling ประสบความสำเร็จในด้านเทคนิคต่างๆ ความแม่นยำและความคล่องตัว ถือเป็นสิ่งสำคัญในสมัยนั้นนะครับ ในด้านนวัตกรรมการออกแบบผู้ที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้มักจะก้าวล้ำหน้าผู้อื่นอยู่เสมอนะครับ ในไม่ช้าวิลลี่ ไบรท์ลิงนะครับจะนำการตลาดและการออกแบบผลิตภัณฑ์ไปสู่อีกระดับหนึ่ง เขาใช้พื้นฐานทางเทคนิคที่พ่อและปู่ของเขาได้วางไว้ในการตั้งชื่อผลิตภัณฑ์และขยายขอบเขตการออกแบบผลิตภัณฑ์ของตนนะฮะ และก็เกร็ดความรู้ดีๆนะครับ นาฬิกาที่ไว้ใช้จับเวลารอบรถยนต์หรือที่เรียกกันว่า Tachymeter นะครับที่ตำรวจนั้นนำไปใช้จับความเร็วนะครับเพื่อจะออกใบสั่งนะครับก็มาจากนาฬิกา Breitling นั่นเองนะฮะขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากเว็บไซต์ breitling.com นะครับกลับมาที่เรื่องนาฬิกาที่ service นะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นลูกค้าส่งมา service ล้างเครื่องแล้วก็ปรับเทียบในเรื่องของเวลานะครับรวมถึงการเปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับแล้วก็การเปลี่ยนใยลานใหม่นะครับเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินให้เที่ยงตรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังให้กับนาฬิกานะครับมาดูขั้นตอนการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะนำชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกาทุกชิ้นส่วนเลยนะครับมาล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดน็อตชุดจักรอันทับจักรชุดเข็มต่างๆนะครับเราก็จะถอดออกมาหมดเลยนะครับเพื่อจะล้างทำความสะอาดให้ได้มากที่สุดนะครับยิ่งนาฬิกาสะอาดหมดจดนาฬิกาก็จะยิ่งเดินดีนะครับนอกจากนั้นนะครับนาฬิกาเรือนนี้ทางทีมช่างได้ทำการล้างตัวเรือนและสายด้วยระบบอัลตราโซนิกนะครับแถมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับแบบไหนถึงจะเรียกว่าเดินดีนะครับเราจะพิสูจน์ได้ด้วยการเมื่อเรา service เสร็จนะครับจะนำมาทดสอบในเครื่องทดสอบนาฬิกานะครับจะสามารถเห็นได้ว่านาฬิกานั้นเดินมีความเที่ยงตรงไหมนะครับนาฬิกามีกำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานไหมนะครับแล้วก็นาฬิกามีความ error ขนาดไหนนะครับก็จะพิสูจน์ได้ด้วยการ test ทดสอบนาฬิกานะครับหรือการทดสอบเวลานั่นเองนะครับ ด้วยเครื่องทดสอบเวลาระดับสากลนะครับการ service นาฬิกานั้นไม่ควรทำการ service นาฬิกาด้วยตัวเองนะครับควรจะ service นาฬิกาโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับทาง Modify Watch นะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 3 ท่านนะครับซึ่งมีประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะครับซึ่งจะทำให้มั่นใจได้เลยว่าการ service นาฬิกาของท่านนะครับไม่ทำให้อะไหล่หรือว่าชิ้นส่วนนาฬิกาของท่านนั้นเสียหายอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ความประณีตความละเอียดในการ service นั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทาง Modify Watch Company Limited นั้นมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะซ่อมนาฬิกาของท่านอย่างสมบูรณ์แบบนะครับและเมื่อเราทำการ service นาฬิกาเสร็จนะครับโดยการล้างทำความสะอาดประกอบเข้า กลับให้เหมือนเดิมนะครับ โดยไม่มีชิ้นส่วนขาดหายใดๆเลยนะครับในนาฬิกาที่ service นะครับ เราก็จะนำมาหยอดน้ำมันจักรทุกชิ้นส่วนนะครับ ประกอบชุดหน้าปัด ประกอบชุดเข็มกลับเข้าไปด้วยกันนะครับ และจะนำนาฬิกานั้นมาทดสอบในเรื่องของเวลาด้วยการเข้าเครื่องทดสอบเวลานาฬิกานะครับ และเมื่อเราเข้าเครื่องทดสอบเวลานะครับ ปรับจูนให้เรียบร้อยนะครับ นาฬิกาก็จะบวกลบอยู่ที่ 0.1 นะครับ ไม่เกินบวกลบ 5 นะครับ หรือว่าบวก 5 และไม่เกินลบ 5 นะครับ จะอยู่ในเส้นกราฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็กำลังของเครื่องนั้นเมื่อเปลี่ยนลานนะครับกำลังจะเพิ่มไปถึง 277 นะครับ ในการสวิตช์ในเครื่อง ETA นะครับจะอยู่ที่ 270 มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับไปถึง 281 นะฮะและนาฬิกาก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะมาดูความสวยงามเมื่อนาฬิกาเสร็จกันนะครับนาฬิกาจะมีความใสขึ้นนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการล้างตัวเรือนและสายแถมไปให้นะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับสามารถส่งนาฬิกาของท่านนะครับมา service กับเราได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็อีกช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถนำนาฬิกาที่รักยิ่งของท่านนะครับมา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านอยู่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าทางกูกระจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับทั้งคลิปบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์รวมถึงคลิปประวัติศาสตร์นาฬิกาที่ service นะครับแล้วก็คลิปติดฟิล์มรวมถึงบรรยากาศการเรียนการสอนที่ MODIFY WATCH Company Limited นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ